และละคนดู คลิปนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วเกม Super sus นะ สวัสดีวันสงกรานต์ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ผมก็ว่างแล้วอยู่บ้านแล้ว วันนี้ก็มาคนเดียวนะครับนั่งรอน้องน้องไปนอนพักอยู่ ครับ
โอ้ยเอาดิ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 
พอฉันเกิดเข้ามาคือว่ามันกลอย
ใครชื่อโยเกิร์ตวะ
ไปล่า กัน กา
กันพายเปรี้ยง อ้าว เอา เออตัวนี้ก็ได้งั้นนะ
Fall in love here?
แหมเอาตัวแฝงมาเป็นตัวกลางเฉยเลย เราต้องเฟซะแล้ว
คือลูกเกิดหรือว่าตัว
เอ้ย เออ ยิงใส่ไปแล้วตัวนึงอะน้องน้องช่วยฆ่าคนแทนพี่ด้วยนะ เอ้ยกระตุก แบบนี้แปลกๆนะไม่ค่อยได้เล่นว่ะเฮ้ย ไม่เคยเล่นนะแบบเนี้ย เอ้ยเอ้ยโอ้โหตกใจหมด อย่าเปิดเผยตัวตนฉันนะคะ
เจอที่ไหน
เจอศพตรงไหนครับ
เป็นคนฆ่าครับสีฟ้า
เจอศพที่ไหนหรอ
ตามห้อง
แล้วห้องพยาบาลมันต้องมีกระจก
ปลาหมึกอะครับตรงปลาหมึก
ที่เหมือนนี้เนี่ยที่เอาไว้มาจกส่องกระจกที่เป็นสีฟ้า
ปลาหมึกอะครับตรง
จำห้องพยาบาลให้ดีนะ
เอ่อคุณผู้ชมดูดูหน้าผมดิ
ยังว่าฆาตกร
ทำไมมันมันมีแค่ตาเดียววะนะ
เก็บสีอะไร
อีกตาหนึ่งมันทะลุอ่าผ้าเฉยเลยบั๊กวะเนี่ย
คือน้ำเงินใช่ไหม
ที่ว่าเสื้อฟ้าพามึงเบาไหวเจ้านี่
มันบอกว่าตัวอะไรฆ่าวะเมื่อกี้
ทุกคนครับทุกคนหัวสีฟ้ามีน
มันฟ้ามินไม่ใช่เหรอ
ฝาเมนเหรอ
ฟ้าไม่รู้ว่าฟ้า
สีเขียวอ่อน ก่อน
อ๋อฝาเมนก็ได้เอา
ยังไงวะ
มีเขียวอ่อนนะครับฟ้ามี
เอาเชื่อเขาไม่ค่อยได้เล่นครับ skill ไม่ค่อยจะมีแล้วทุกวันนี้
ดีวะงงว่ะ
เอา
เออ
สีเขียวอ่อนทำไม
ผมไม่รู้อ่ะว่าสิ
น้ำคู่รักเออ
ฟ้ามินเป็นผมจอมตะกะหรือเปล่าฟ้ามินเป็นจอมตะกะไหม
โอ้โห เฮ้ยผมพูด
เอา
ไม่ใช่ตัวแฝงเอ้า
บัตรซบ สีน้ำเงินเอ็งวิ่งมาดิสีน้ำเงิน สีน้ำเงินเอ็งวิ่งมาทีดิ แบบบ้านนี่โคตรน่ากลัวเฮ้ยเฮ้ยโอ้ตกใจหมดเลยแม่ง เอาอะไรพวกผีนี่คืออะไรวะ โดนโดนมาได้ไหมเนี่ย นี่เป็นไง เป็นไงน้ำเงิน เฮ้ น้ำเงินเองมีคู่รักนะน้ำเงิน โอ้เปิดหน้าต่างดูได้ด้วย แอบมอง
ชอบ
ตอนนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้เลยทีนี้ คู่รักนั่นมันอยู่ไหนวะเนี่ย คู่รักของเราอยู่ไหน อ้าว ใช่ปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่นี่หว่า เออโดนคู่รักผมฆ่าวะ
เจอตรงไหนเจอตรงไหนเจอตรงไหน
อืม
ทำไงอะ
ตอนนี้ตัวแฝงเปลี่ยนสีได้โปรดระวังนะจ๊ะนะจ๊ะ
ทุกคนเรามีอะไรจะมาบอก
อะไรครับ
เควเออ quest อะไรไม่นะอัน
ไอ้ก่อนหน้านี้ใครว่าไอ้สีไอ้สีมิ้นเป็นวะก่อนหน้านี้ ใครว่าสีมิ้นเป็นก่อนหน้านี้
เราไม่ค่อยแน่ใจ
เออ ใครว่าสีมิ้นเป็นอ่ะเออ ใครว่าสีมิ้นเป็นอ่ะก่อนหน้านี้ ข้ามก็ได้วะงั้น
เราฟังภาษา
ไม่รู้ครับผมก็จำไม่ได้
พวกเองโดนคู่รักของข้าฆ่าซะ
ภาษา
เอาไป
เอ้าสามตัวอีกแล้ว สามตัวอีกแล้ว
เฮ้ยแล้วใครมาบวชผม
สลับให้คนอื่นได้
คู่รักอยู่ไหน มาโดนได้เหรอ
แม่งนี่กูเตะแม่งเลยพวก
เอาฝั่งนี้เหรอ เฮ้ยเจอคู่รักแล้วเมื่อกี้โอ้โห นี่อีกแล้วไอ้นี่อีกแล้วฆ่าหมดเองป้ามึงอะ ไอ้เวรเอ้ย ตัวแฝงมันเหลือเยอะแน่ๆเลยเนี่ย
ให้คน report พูดก่อน
อ๋อแล้วไม่รอหมอก็ล่ะ
หมอตายไปแล้วก็ได้นะหมออาจจะตายไปแล้ว แล้วใครเป็นหมออ่ะ
ว่าหมอไม่รอดอ่ะ
เออหมอไม่รอดแล้วหมอตายห่าไปแล้ว
โอ้ยเสือก มันยาวอ่อนมันยาวอ่อน
เอา เอา
หมอยังอยู่ไหมอ่ะ
ดี
ว่าหมอน่าจะยังอยู่นะหมอน่ายังไม่ไปสวรรค์นะ
สีส้มมันยาวอ่อน
เอามันว่าสีส้มปัญญาอ่อน
คุณอยู่ปออะไรแล้ว
พูดใหม่ชี้สิกากีเลยพูดใหม่
ข้ามเลยแล้วกันไม่ลีลาข้ามเลย เอาไอ้แดงไอ้น้ำตาล
ตอนแรกเอา
เอาใครสลับวะ
ตี
โอ้โหกูรักอยู่ไหนวะเนี่ย ไอ้เขียวยังแปลกๆนะไอ้เขียว ทางไหนได้วะ งงไหมอ๋อมาไอ้นี่มันเป็น puzzle ให้เราแก้ เอ้ยมันชนะด้วย สีแดงฮ่าฮ่าสีแดง อ้าว สีแดงเราเห็นสีแดงอยู่ตรงศพอ่ะ ไม่ยอมรายงานศพด้วย สีแดงเห็นจะจะเลย สีแดง เอาสีแดงไปเลยอ่ะโอ้โหคู่รักตายห่าไปแล้ว
มันยาอ่อน
อะไรวะ มึงไปอยู่ท่าไหนวะโดนฆ่าทั้งสองตัวเลย
สีน้ำตาลออกมาด่าพวกเรา
ยาอ่อนมึงเอาหุบปากไอ้แกงเสือกอะไรด้วยไอ้โก
คุณน้ำตาลคุณอยู่ปอไหนแล้ว
อืมแดงเลย โหวตแดงน้องโหวตแดง
อยู่มัธยมเขาไปควาน
เอาแดงเลย โอ้โหคู่รักกูแตกไปแล้ว
ทุกคนครับหมดสีส้มมันควรตีนผม
เอามึงเล่นชนะมึงจะเล่นอะไรเนี่ยเออชนะแล้วมันจะเอาอะไรของมันวะเนี่ย แดงแดงเอาแดงไป โอเค game over แล้วเออเนี่ยมันต้องชนะลองเล่นอย่างเงี้ย เฮียชิบหายเลยแม่ง อะไรทำอะไรแดง มาดิแดง เออกดเลยเอาแดงออกเออกดเลยเอาแดงออกเออแดงออกดิเฮ้ย ฮัลโหลมึงไม่โหวตแดงอ่ะเออ กดข้ามเพื่ออะไรอ่ะ ไอพวกเด็กน้อยเอาแดงไปดิเออ
ส้มเป็นฆาตกรสีส้มมันแต่ฆ่าผมมันบอก
เรากำลังจะสไลด์เราสีส้มในวิ่งตามสีกากีทำไมเรากำลังจะสไลด์เลยเรา
เอาแดงก่อนดีเออเราเห็นแดงอยู่อยู่ตรงศพอะทั้งสองตัวเลยนะ เราเห็นแดงอยู่ตรงศพสองตัวเลยนะไอแดงน่าสงสัยสุดแล้ว เอาแดงก่อนเอาส้มทีหลังก็ได้มั้ง เหนื่อยเหนื่อยเล่นกับเด็กกระโปรงกูเหนื่อยว่ะกูเหนื่อยจริงเล่นกับพวกมันมีสมองเนี่ย
เข้าไปเข้าไป
นะ
มึงเอาส้มก็เอาไปเฮียแพ้ก็แพ้ไปเถอะ
ไม่ดันเสียงมากก่อนไหมสีกากีอย่างไรเหมือนเอเลี่ยนมากเลยอ่ะ
เหนื่อยของมึงว่ะ เล่นกับเด็กไม่บอกอะไรมันไม่ยอมฟังนะไอ้พวกนี้
ใหญ่สุด ใหญ่
โอ้สีเขียวแค่
เออ เออโหวตโหวตโหวตเราก็ได้นะ
ส้มเหี้ย
โอเคเจริญละมันต้องเล่นเฮียอะไรละงั้น
สีแดงโหวต
มันเป็นจริงป่ะไอ้ส้มนะฮะ
สีส้มดัด
เออเป็นป่ะ
สีส้มดัด
ไงใกล้แดงอีกตัวหนึ่งอีกอะเออไอ้แดงอีกตัวหนึ่ง
ส้มดัด ส้มดัด ส้มดัด
ไอ้แดงเป็นไอ้เขียว ไอ้แดงมันเป็นเชื่อดิเฮ้ย ไปไหนแล้ว สไลด์อื้อหือ เออเอาไอ้แดงออกเลย แพ้ชาก็ช่างมา แดงเอาแดงต่อเลยแดงต่อตัวแฝงเหลือสองเลยนะเฮ้ย ไอ้แดงเหลือเอ้ย ตัวแฝงเหลือสองตัวเลยนะเอาเอาไอ้แดงออกไปตัวหนึ่ง ไอ้แดงน่าสงสัยสุดแล้ว
สีแดงเป็นฆาตกร
เอาแดงเลย
สีแดงเหี้ยสีแดงเหี้ยสีแดงสีแดงเป็นควาย
อืมเราเห็นเนี่ยเราเห็นไอ้แดงเราเห็นเองอยู่ตรงศพสองตัวเลยอะ เหมือนเองเพิ่งฆ่าใหม่ๆอะ เหมือนเองเพิ่งฆ่าใหม่ๆไอ้แดงเห็นนะเออ
สีแดงเหี้ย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 
ไอ้นี่เล่นหยาบคายว่ะ นี่ไหนวะ
สีแดงเป็นเกย์ สีแดงเป็นเกย์
รายงานเลย
ชมพูเหี้ยชมพูเหี้ยชมพูเหี้ย
จบไล่แดงข้าเป็นตัวกลางก็ไม่สนเว้ย เพราะเองฆ่าลูกสมุนของข้าเฮ้อเฮ้อฮ่าฮ่า งานไงตัวแฝง
โอเค ถ้าพี่การว่างั้นหนูว่างี้เฮ้ยสีแดงถูก
เย้
เหลือตัวหนึ่งตัวแฝงอ่ะเหลือตัวหนึ่ง
สีชมพู
ตัวไหนวะ จะรู้ไหมเนี่ย ที่สำคัญอย่าให้อย่าให้อย่าให้เขาฆ่าเรา อือหือทำไม่นี่ละ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ ได้อีกตัวหนึ่งให้ให้ทำอะไรวะ เอ้ยมีคนแก้ปะเนี่ยเฮ้ย เออวิ่งแก้คนเดียวเลย นี่อะไรวะเนี่ย แบบนี้งงเว้ย ไหนวะคนอยู่ไหนหมดวะเนี่ย ตายห้าหมดแล้วมั้งเนี่ย อีกแล้ว ให้ทำอะไรวะ ให้ถูปะ เอ้ยทำไงวะ ได้ยัง อย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ อ้าว
ซากุระ
แม่ง
ใกล้ ใกล้
พระเจ้า
โอ้โหแพ้เลยแม่งเอ้ย
ป้าแป๋ว
ไม่ได้ฆ่าใครสักคนเลย
โอ้ยเงียบดิ
อืม
สีชมพูเป็นแก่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 
ภารกิจสำเร็จ
เกม
โอเคเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะคลิปหน้าต้องเป็นตัวแฝงแล้ว
เบอร์สองเบอร์สองเป็นเกย์เบอร์สองเป็นเกย์เบอร์สองรักไอซีเบอร์สองรักไอซี
เออ